อ้าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมสวรันสุนทรศิษย์กับผมเข้ามาได้เลยคือผมระหว่างที่หลังไมค์ครับพอถ่ายเสร็จเนี่ยผมก็เล่นต่ออีกสักพักแล้วผมก็ได้ตัวนี่ครับ นี่แพนทอมฟ็อกซี่ครับ เนี่ยแล้วก็ได้อีกหลาย ๆ ตัวเลยเนี่ยดู <laughs> คือผมคือผมรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ได้แต่ก็สู้ไปงั้นแหละเพื่อเอา experience นะครับ มา แล้วผมก็จะบอกอย่างนี้ครับว่าผมเจอทางที่จะไปอีกด่านนึงครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าด่านตรงวิธีนั้นคืออะไรครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาตรงที่ช่องสามก่อนเนี่ย สมมติคุณมาตรงนี้นะ อ่าตามที่ผมบอกเมื่อ episode ก่อนนะครับ มา มาตรงนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ คุณจะสู้หรือไม่สู้แล้วแต่คุณครับ แต่ว่าในตอนนี้ผมจะยังไม่สู้ครับ นี่ครับ มา เดินมาตรงนี้เลยครับ เดินมา เอิมสักครู่นะครับ เราต้องใช้เวลาในการเดินครับ เฟดแบร์เฮ้ยเฟดดี้มันวิ่งไม่ได้ครับ เออ เร็ว ไป นะครับ แล้วเราก็ต้องสู้กับไอตัวบอสก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ อ่าเราจะสู้กับบอสหน่อยนะครับ แต่ผมไม่แน่ผมอาจจะข้ามก็ได้ครับ อาจจะข้ามนะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าพวกที่มันเป็นประตูมิติมันจะกระพริบอย่างนี้ครับ เนี่ยอะไรที่มันกระพริบอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นประตูมิติครับ เข้าไปเลยครับ เราก็อยู่ใน มิติอันลึกลับของเราอีกแล้ว เราต้องเข้ามาทางนี้ เราคือรอรอปพไมค์ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่เราอยู่ในมิติไหนกันเนี่ย แล้วพอเรามาตรงนี้มันก็จะตันนะครับคุณจะสังเกตได้ว่า ดูดิครับ ต้นไม้นี่ครับพี่ครับ เข้าไปครับ คุณก็จะเข้ามาลึกขึ้นนะครับ คุณเข้ามาลึกขึ้นเรื่อยๆ คุณก็จะยิ่งรู้ความจริงขึ้นเรื่อยๆ และเราก็เข้ามาตรงนี้ก็จะมาอีก ตรงนี้อีกแล้วนะครับ แต่คราวนี้ไม่เหมือนกันก่อนครับ คราวนี้มีลูกไฟให้เราเข้าได้ครับ เข้าเลยครับ แล้วก็ลอยไป report lesson <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ มันก็แค่โหลดอยู่ แล้วเราก็จะมาตรงนี้ครับด่านสี่ตรงนี้ครับ ที่จริงเฟซแบร์มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ผมจำไม่ได้แล้วครับเขียนให้อ่านว่าอะไรผมจำไม่ได้นะครับ มา อ่า มาดูแผนที่กันหน่อย คราวนี้เราจะไม่ให้พลาดทุกสายตาเลยอะไรที่กระพริบเราจะไม่เว้นไว้นะครับ อุ้ยปูแสงเลเซอร์ อ่า ไม่อยากเชื่อปูมีเหล็กอยู่ข้างในครับ อุ้ยฟังโอเคเอ่อรักแก่ ทำให้มันงงครับ มันสู้อะไรเราไม่ได้ตอนนี้ เรียบร้อย พิซซ่ามาก่อนไปครับ อ่าเราจะต้องตรวจสอบทุกตารางครับตอนนี้ ตรวจสอบให้ละเอียดครับตรวจสอบให้ละเอียด อืม มีอะไรไหมมีใครผมที่ด้วยเฮ้ยบอสนี่นะ สู้มาเลย โอ้ สู้กับปลาหมึกครับ บางคนชอบกินปลาหมึกหิวเลยตอนเนี้ย แต่ผมไม่หิวนะผมไม่ค่อยชอบนะครับ ลุย ตอนนี้รู้สึกว่าทำอะไรมันไม่ได้เลยที่จริงก็ทำได้นะเนี่ยดูดิ ลุยเพราะเราจะต้องสู้เพื่อเราเอมิเนอนิเมะเอ่ออนิเมะตอนนี้ทั้งหลายเออก่อนจะพูดถูก ลุยเลยเราพวกฮีโร่ของเราฮีโร่ตัวน้อย โอ้ลุยกันเลยยิงแสงเลเซอร์ซูเปอร์แมนใส่ ทำไมผมต้องเรียกแสงเลเซอร์ซูเปอร์แมนด้วยเนี่ยช่างมันครับ อ่าถึงโอพาแล้วมันกำลังจะตาย เราทำให้มันสู้อะไรเราไม่ได้ยิงยิงสายฟ้าเข้าไปกับเรียบร้อยฝ่ายอนิเมะโซนิกชนะครับฝ่ายปลาหมึกพ่ายแพ้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้ตั้งหกร้อย experience นะครับ level up เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม อ่า มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกเปล่า เหมือนกุญแจเลยเฮ้ย หรือว่ากุญแจที่มันล็อกอยู่เฮ้ยเป็นไปได้เฮ้ย เฮ้ยแล้วเราจะเข้าไปไงอะ เข้าไม่ได้ซะด้วยไม่มีทางเข้าทางการไม่ได้ทางนี้อาจเข้าได้ประตูสีทอง เฮ้ย อะไรอ่ะเราจะต้องตรวจสอบทุกตารางวาครับ โอ้ปลาหมึกอันนี้ปลาหมึกปกติครับง่ายกว่าเยอะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย <laughs> โอเค เราจะมาดูด้านบนบ้างนะครับว่ามันมีอะไรหรือเปล่าครับ เฮ้ยมีเป็นเส้นทางเลย เฮ้ยพื้นแผ่นดิน โอ้ เฮ้ย มีตรงนี้ขัดขวางอะเฮ้ย นี่มันอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวผมมาครับผมรู้แล้วเนี่ยมันกระพริบเนี่ยผมรู้เลยครับผมรู้เลย โหผมเริ่มหาเก่ง โอ้ย ลุยไปเลย ผมเจอไอ้กระพริบกระพริบนั่นแล้วนะ อืมโอเค อ่าเจอถ้ำขอเข้าถ้ำก่อนครับ เฮ้ยส่วนไหนของถ้ำ ส่วนนี้เหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมเข้ามาตรวจสอบทีหลังแล้วกัน ตึงตึงตึงตึ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเรียบร้อย ยิงแสงเลเซอร์ใส่นี่ทีตายเลย ไป เราจะไปดูไอ้ตรงต้นไม้กระพริบตรงนั้นกันนะคะ ว่ามันคืออะไรครับ มาดูกันเลย ปาเต้แยกชิ้นส่วน หาชิ้นนี้ โอเคเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยครับ โลกสงบสุขแล้ว เฮ้ย เอาอีกแล้ว ทางเดินทะลุมิติ นี่หรือว่านี่เราอยู่ในหนังเรื่องด็อกเตอร์ฮูกันแน่เนี่ย คนละเรื่องกันแหละ นี่มัน Five Nights at Freddy's World คนละเรื่องกันเลยนะครับ อู้ มีสองทางให้เลือกครับ ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาครับ โอ้โห เรามีสองทางเลือกคือเดินต่อไปหรือว่าเข้าลูกไฟ ผมไม่ค่อยเชื่อลูกไฟเท่าไหร่ ผู้ชายผู้หญิง มันเป็นแรบบิทอะมันเป็นกระต่ายใครใครสนอะ อืม เออดี ดี เสียเวลาเลย ว่าแล้วมันต้องมานี่ ผมว่าแล้วครับ ผมว่าแล้ว ว่ามันไม่ได้ เราจะต้องแบบว่าเข้าไปสุดก่อนนะครับ แบบว่าจนกว่าจะไม่มีทางเลือกเลยนะครับ วิ่ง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 เรียบร้อยครับคุณ เกียรติสู้นะครับ เราจะต้องเข้าไปก่อนครับ ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ อืม ไปเลย โห นี่เราอยู่ในเรื่องด็อกเตอร์ฮูชัดๆเลยครับ เดินทางผ่านมิติ นะครับ ไม่ได้บอกนะครับว่ามิติควอนตัมหรือมิติอะไรครับ <laughs> รปภอะไรไปอยู่ในมิติควอนตัม คิดได้ไง อ่า เราจะขึ้นลงครับ มันมีทาง เฮ้ย ไฟ It wasn't me to us อ๋อ แมงเกิลตัวนี้เป็นฟันไทม์ฟ็อกซี่ แล้วพอถูกแย่งชิ้นส่วนก็กลายเป็นแมงเกิล เฮ้ย เออ วิ่งดีกว่า ลัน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  ลันเน่ ลัน เรียกหาลันเดี๋ยวก็ไม่โผล่มาไปหรอก เออ รู้สึกว่าเราต้องไปไปซ้ายนะคะ เพราะว่าขวาร้ายซ้ายดีครับ บอกแล้วไปซ้าย โอ้เขาบอกคำนวณเขาก็บอกอยู่ขวาร้ายซ้ายดี แล้วเราไปขวาทำไมอ่ะ อ๋อไปโค้ดยิ่งยุยิ่งแบบว่า ยิ่งเตือนมันเหมือนยิ่งยุนะครับ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุตรงพูดงี้ดิ เออ ถ้าเกิดเขาห้ามว่าห้ามไปห้ามไปสถานที่นั้นเพราะมีผีเนี่ย ผมผมไปผมตามตามทันที อืม เอ๊ะ คราวนี้เราจะไปซ้ายครับ ขวามันร้ายจริงๆครับทำให้ผมเสียเวลา เพราะฉะนั้นไปซ้ายครับ อ๋อ ซ้าย ซ้ายเท่านั้น โอ้โห มีทางเลือกอีก งั้นผมก็ไปซ้ายอีก ซ้ายมันให้ขึ้นอ่ะ ขวามันให้ลงอ่ะ เฮ้ย มีลูกไฟ มีลูกไฟอะ ค่ะหวังว่าคราวนี้จะไม่ทำให้เสียเวลานะ ไม่เสียเวลานะ โอเค สกอต นี่สกอตคิดอะไรอยู่เนี่ย ถ้าเขากดแบบนี้ผม ตายเยอะคืออ่ะจำไว้ครับซ้ายขวา แล้วก็ต่อไปด้วยซ้าย ซ้ายขวาซ้ายจบ ไม่ใช่แหละ เรารู้แค่ว่าซ้ายกับขวานะครับ แต่ซ้ายแต่อีกอันหนึ่งเรายังไม่รู้แน่ชัดนะครับ โอ้ลุยลุยเร็วๆหน่อย วิ่งมันจะช้าเลยขนาดนั้น อ๋อไอ้ต้นไม้กระพริบนี่ผมมากี่รอบแล้วเนี่ย อ่ะ ซ้ายขวาจำไว้กับ ครั้งแรกซ้าย ครั้งแรกซ้ายครับ ครั้งสองขวา เราต้องไปลึกลึกลงไปให้ได้ครับ ผมเชื่อลูกไฟนี่ดีอยู่นะ ผมไม่เชื่อ มันยังไม่สิ้นสุด ผมจะเชื่อทางที่สุดครับ เฮ้ย ต้นไม้นี่มันกระพริบนี่นะ อันนี้ผมสาบานเลยผมยังไม่ได้ดูบน YouTube มาถึงว่าไอ้ตรงต้นไม้กระพริบไอ้ข้างบนนู่นนะผมดู แต่ตรงนี้ไม่ได้ดูครับ เอาอีกแล้วเหรอ มึนหัวเนี่ยแบบเนี้ยมึนหัว เมื่อไหร่มันเจอ โอ้โห จริงๆดูยากอยู่เนี่ยแบบเนี้ย มันดูยากกว่าไอ้เมื่อกี้อีกอะ อย่าไปวงกดขอลอง โอเค thank you ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดตึงลูกกระไฟ ลูกไฟมาแล้ว ค่อยมาแล้ว พลัสแท็บเพราะว่าโลกต้องการรุ่นเวอร์ชันแบบน่ารัก ที่จริง plush มันแปลว่าพวกตุ๊กตาหรืออะไรประมาณนี้นะ เฮ้ย นี่แหละ End of Demo ฮะ This is horrible spooky place. I think I'll stay right here. You, however, need to keep going. This is a graveyard for broken and unwanted creation. It's full of nasty effect. I don't think everything here is as it seems. Check the grave and the trees. This whole place is full of illusion. เพราะว่าเธอต้องการแปลกใหม่ อืม End of Demo version หมายความว่าไง ไม่ จบสำหรับเวอร์ชัน Demo ไม่ หรือนี่จะหมายความว่า ให้ทำ Five Nights at Freddy's Season The Series ต่อ ว่า ไอ้สปริงแทรปมันกำลังเล่นงานผมโอ้โห เมื่อกี้กำลัง กำลังดูน่ากลัวอยู่เลย โอ้โห มันใช้ฮอสพีซสู้เหรอเนี่ย ไปเลย ไปเราจะต้องสู้ สู้ต่อไป สัตว์โก้ จะทำให้ฉัน ไม่ได้เล่นเวอร์ชันนี้ต่อฉันอยากรู้ตอนจบว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมไปดูท้ายคลิปก็ได้ โอ้โห นี่สู้กันนานยังเนี่ย ไอบีม ลุยเมื่อไหร่ตัวนี้มันจะตายเนี่ย เรียบร้อย หรือว่า ไอ้เจ้าสปริงแทรป มันกำลัง มันกำลังหลอกลวงเรา มันทำอย่างนี้เพราะว่ามันอยากให้เราทำ Five Nights at Freddy's The Series ต่อ หรือว่ามันต้องการอะไรกันแน่ โถนี่เราหลงกลสปริงแทรปมาแล้วเนี่ยเจ้าสปริงแทรป